ครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำบานชื่นแบบที่ 2 กันแล้วนะครับ แบบที่2นะครับ ลักษณะมี 2 จังหวะนะครับทำข้างในก่อนแล้วค่อยมาทำข้างนอกนะครับผม เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็ร่างวงกลมด้านในก่อนนะครับ ที่เราจะทำกลีบใน เรียบร้อยนะครับ ตั้งมีดนะครับผม ความจริงการตั้งมีดนะครับ แนะนำให้วางผลงานไว้กับเขียงหรือพื้นนะครับ แล้วก็ตั้งมีดลงไปตรงๆ แล้วก็ค่อยหมุนนะครับ แต่นี้ผมจะให้ทุกคนเห็นงานด้วยนะครับ ความลึกนะครับ อย่าให้ลึกเกินไปนะครับเอานิ้วกันไว้ด้วยเนาะนี่นะครับ ค่อยๆอยากไป จากนั้นนะครับก็เอียง มาดูว่าความลึก ต้องการประมาณนี้ไหมนะครับ หรือว่าอยากได้ลึกกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมโอเคตรงนี้แล้วนะครับ เพราะด้วยขนาด ฟักทองผมมันเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ผมก็จะไม่เอาลึก ค่อยๆหมุนนะครับ นี่ครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มทำกลีบแล้วนะครับ การทำกลีบตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวลักษณะโค้ง นะครับ จังหวะเดียวจบนะครับผม จิกเข้าไปนะครับ ดึงขึ้นมาค่อยๆนะครับ พอแตะตรงปลายตรงขอบเนี่ยนะครับผม ก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันให้โค้งไปนะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับ จะวนไปทางไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ฟิกตายตัว เริ่มต่อๆกันเลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งห่างนะครับผม นะครับจากนั้นก็เกลาออกนะครับ เวลาเกลาออกเหมือนเดิมครับ ต้องงุ้มเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ หลบกลีบด้วยนะครับผม ห้ามลืมหลบนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะบางกว่าตัวของรักเร่นะครับผม ตัวกลีบจะบางกว่าเยอะนะครับ นี่ครับ ทำต่อนะครับผมเล็กๆนะครับอย่าเอาขึ้นสูงนะครับเหมือนเดิม ถ้าขึ้นสูงแล้วด้านในจะทำไม่ได้นะครับ แค่นี้นะครับ นะครับได้อีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่ครับเราได้ชั้นด้านในมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำชั้นด้านนอกกันนะครับ เรามาต่อชั้นนอกกันนะครับผม ทีนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าใครตรงนี้มีรอยเยอะๆนะครับ เกลาออกให้สะอาดก่อนนะครับผมหลังจากนั้น จิกมานะครับ ค่อยๆนะครับผมโค้งนะครับ หมุนมาจิกมาโค้ง เข้าไปนะครับค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบ เกลาออกนะครับตรงนี้ระวัง safe แรงนิดนึงนะครับใครจะเจาะลึกทันทีนะครับอันตรายกลีบหลุดขึ้นมาเลยนะครับผม นี่เพราะว่าเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าที่ยึดมันน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของบานชื่นนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆทำทีละกลีบจะดีที่สุดนะครับ สำหรับชั้นที่1ชั้นที่2อะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับชั้นต่อมานะครับเหมือนเดิมนะครับครึ่งหนึ่งนะครับกรีดขึ้นมาก่อนถึงเว้าลงนะครับจิกขึ้นมานะครับก่อนถึง เว้าลงนะครับผม เกลาออกนะครับ ระวังตอนง้างด้วยนะครับผม กลีบเล็กๆอย่างนี้นะครับใช้ไม้เสียบเอาไม่อยู่นะครับต้องกาวแตะอย่างเดียวนะครับผมกาวตาช้างนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นตอนเราออกก็เบาๆมือนะครับ ถ้ามันไม่หลุดย้ำเล็กน้อยนะครับผม ครับชั้นต่อไปครับผม ใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับผม อย่าพยายามบีบให้มันเล็กอยู่เหมือนเดิมนะครับยิ่งถ้าของใครเล็กอยู่แปลว่าจำนวนกลีบมันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราอาจจะทำระหว่างช่องหนึ่งมี2กลีบนะครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับผมมันจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับสับหว่าง จำนวนเท่าเดิมแต่ขนาดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทุกชั้นเลยนะครับผม ไม่ว่าชั้นด้านในหรือว่าชั้นด้านนอกนะครับด้านในเขาก็จะเล็กลงนะครับด้านนอกก็จะใหญ่ขึ้น ที่ผมตัดเพราะว่ามันหนาไปนะครับนี่ครับเราเกินออกมานิดนึงนะครับเราตัดอย่างนี้ได้นะครับจะทำให้กลีบบางขึ้นนะครับผม นี่นะครับฉะนั้นน่าจะได้อีกชั้นหนึ่งนะครับต่อเลย ระวังตรงที่เป็นสีเขียวนะครับมันจะใช้แรงเยอะแล้วจังหวะที่เราใช้แรงเยอะยิ่งถ้ามันถึงปลายเมื่อไหร่นะครับมันอาจจะลื่นออกผมกลัวจะเป็นห่วงมือซ้ายของคนที่ทำนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันติดสีเขียวจริงๆไม่ต้องทำต่อนะครับก็คือจบแค่ชั้นนั้นเลยก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็ข้ามไปเลยนะครับข้ามกลีบนั้นๆได้เลย เพราะบางทีถ้าเราไปซื้อฟักทองมาจากตลาดอย่างเงี้ยครับเราอาจจะไม่ได้พูอย่างที่ผมหั่นนะครับก็คือผมหั่นระหว่างพูระหว่างพูครับ มันจะไม่ค่อยมีร่องฟักทองให้เห็นเท่าไหร่แต่บางคนไปได้จากตลาดฟักทองสีเขียวนี่ คาบเส้นกลางตรงด้านหลังนี้มาเลยนะครับทำให้ตรงนี้บริเวณเนื้อตรงนี้มันหายไป นะครับอาจจะทำยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีก็ข้ามไปเลยนะครับข้ามกลีบนั้นๆไปก่อนนะครับไม่ต้องทำ เพราะว่ามันอันตรายนะครับผม ทีนี้เราจะเสร็จแล้วนะครับเราจะเกลาชั้นสุดท้ายละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแซะออก ตอนเกลาชั้นสุดท้ายค่อยๆเกลานะครับ จะเห็นได้ชัดผมพยายามจะไม่จับงานข้างบนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามอย่าลืมตัวด้วยนะครับผมไปจับมันนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับผมเราจะเอาจุ่มน้ำเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เขามีลักษณะที่แข็งขึ้นนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเรามา แซะร่องระหว่างกลีบเหมือนเดิมครับ วางบนอุ้งมือเบาๆนะครับผมไม่ได้บีบมันนะครับ เอาวางไว้เฉยๆ ถ้าเกิดมีลักษณะนี้แล้วเราไม่ชอบนะครับแต่ความจริงมันวางไปก็ไม่เห็นนะครับก็ค่อยๆเวลาตัดลักษณะนี้นะครับอย่าดันนะครับดันแล้วกลีบตรงนี้อาจจะเสียได้นะครับผม อุ้งมือเบาๆนะครับค่อยๆอยากขึ้นอยากลง เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ตั้งละ วางตั้งไว้ได้แล้วนะครับ มีทั้งแบบใหญ่แบบเล็กนะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ นะครับบานชื่นแบบที่2ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม เรียบร้อย